เอาละ พร้อมนะครับหนึ่ง สอง สามสวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง วอร์ซอฟ กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอ่ะเราก็กลับมาอยู่ในรายการเดิมนะครับผมหน้าเดิมนะครับกับแอดมินตั้มในการรีวิวปืนให้คุณผู้ชมดูอีกแล้วนะครับเพิ่งจะดูไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเดี๋ยวก็จะได้ดูอีกแล้ว บอกได้เลยว่าวันนี้นะครับผมก็ได้เอาปืนที่อ่าเป็นปืนวัยเด็กอีกอีกแบบหนึ่งนะครับที่เราได้เล่นในเกมมาให้คุณผู้ชมได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่จริงๆอ่ะมันเป็นปืนที่อ่าเรียกได้ว่ามีทุกเกมแหละนะครับแต่บางเกมก็จะมีภาพจำที่ฝังลึกกว่าเกมอื่นๆเนาะไม่ว่าจะเป็นเกมอย่าง Call of Duty อ่า ซี เอส จี โอ Point Blank หรือแบบ X-Shot อะไรเงี้ยนะครับทุกเกมมันก็จะมีปืนที่เป็น iconic ของแต่ละเกมไม่เหมือนกันใช่ปะจะมีอยู่เกมนึงนะครับที่มีภาพจำเยอะหน่อยนะครับก็คือเกมอย่าง Point Blank นะครับ Point Blank ก็ยังคงเป็นเกมที่เรามีภาพจำกับปืนที่ค่อนข้างที่จะมีแอนิเมชันที่เท่นะครับแล้วก็การออกแบบ Field of View มันแบบมันเท่ที่สุด เอาจริงๆผมคิดว่า พี บี เนี่ยนะครับ Field of View อ่ะอาจจะเท่ที่สุดในบรรดาทุกเกมแล้วนะครับซึ่งวันนี้นะครับปืนที่ผมจะมารีวิวก็คือ DesertEagle นะครับนี่เลยโหมาอย่างเท่นะครับสองกระบอกเลยนะครับเป็นสีเงินและสีทองนะครับคุณคุ้นไหมครับคุณคุ้นไหมครับคุณผู้ชมครับมันอยู่ในเกมอะไรครับ Point Blank นั่นเองนะครับ Point Blank มีปืนแบบนี้อีกแล้วนะครับอันนี้เป็นสีเงินและสีทองนะครับใน Point Blank ก็จะมีสีทองทองทองอย่างเดียวแล้วก็เป็นเงินสลับทองแต่เงินเงินนี่ผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะปืนคู่แต่ถ้าเป็นแบบสี two-tone เนี่ยก็จะมีนะครับปืนคู่เป็นสีเงินสีทองแบบนี้เลยประวัติของมันเนี่ยผมจำไม่ค่อยได้แล้วนะครับถึงจะเคยทำประวัติมาในช่อง Warzone แล้วก็เถอะนะครับแต่รู้ๆนะครับว่าปืนนี้เป็นปืนของอิสราเอลนะครับทางอิสราเอลเป็นคนทำเนาะแต่ผมไม่แน่ใจว่าค่ายไหนนะครับที่เป็นคนผลิต DesertEagle ไอ เอ็ม ไอ หรือเปล่าที่เป็นคนทำเจ้าตัวนี้นะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมลืมไปละนะครับตัวนี้นะครับเป็นปืนในโลกแห่งความจริงนะครับเป็นปืนขนาด จุดห้าศูนย์ เอ อี ซึ่งเป็นปืนที่รูปทรงเนี่ยใหญ่มากถ้าเป็นปืนในหมวด magazine นะครับปืนกระบอกนี้เรียกได้ว่าเป็นปืนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่มีการนำเข้าประจำการและใช้งานจริงมาดูที่งาน Airsoft กันเลยนะครับเจ้าตัว DesertEagle ทั้งสองตัวนี้นะครับเป็นงานของ Cybergun กับ WE นะครับซึ่งออกตัวก่อนเนาะว่าปืนสองกระบอกนี้ไม่ใช่ของผมนะครับเป็นของร้าน Warox นะครับถามว่าจะรู้ได้ไงว่าเป็นร้าน Warox นะครับทางร้านนะครับได้สกรีนโลโก้ตัวเองลงบนประกับไม้ด้วยนะครับซึ่งบอกได้เลยว่านี่เป็นตัว custom แบบอย่างเท่เลยต้องขอบคุณร้าน Warox มากนะครับที่อนุญาตให้เอาปืนที่ค่อนข้างพรีเมียมแบบนี้มารีวิวให้คุณผู้ชมดูนะครับถ้าใครกำลังหาของแต่งอุปกรณ์ บีบีกันนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามร้าน Warox ไปได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแก๊สกระสุนหรือว่ากล้องติดปืนทางร้านมีจำหน่ายครบครันมากนะครับที่สำคัญคือทางร้านมีประกันด้วยนะครับ มาพูดถึงตัว Airsoft กันต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู Overview ของเจ้าปืนทั้งสองกระบอกนี้กัน ปืน DesertEagle ทั้ง สอง ตัวนะครับ ได้รับลิขสิทธิ์ในการผลิตอย่างถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นมี Marking ครบทั้ง สอง ตัวเลย ปืนใช้ระบบ Gas Blowback นะครับ น้ำหนักตัวปืนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ กรัม ความยาวอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ความยาวท่อใน หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ความเร็วลูกกระสุนที่วัดได้นะครับ จากลูก ศูนย์จุดสองห้า นะครับ โดยใช้แก๊ส สิบสอง เค จี อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบสาม เอฟ พี เอส โหมดการยิงมี สอง โหมดครับ ได้แก่ Semi Auto แล้วก็ Safety และ Hop Up นะครับ ก็สามารถปรับได้ในตัวปืนเลย แต่ความพิเศษของ DesertEagle สอง ตัวนี้นะครับ คือเป็นลาย custom และสี custom และนั่นก็คือ Overview คร่าวๆของเจ้าตัว DesertEagle ทั้ง สอง ตัวนี้ เดี๋ยวต่อมานะครับ เราจะมาดูวัสดุของเจ้าปืนกระบอกนี้กัน อันนี้ก็คือแม่เหล็กที่เราใช้ทดสอบนะครับ ซึ่งถ้าตรงไหนเป็นเหล็กเนี่ยมันจะดูดจวบเลย เริ่มกันที่เฟรมด้านนอกนะครับ ทั้งตัวเลยเนาะ อ่า ตัวสไลด์นะครับ ตัวสไลด์ไม่ใช่เหล็กนะครับ ตัวสไลด์เป็นโลหะเนาะ เพราะนั้น อ่า ตัวแม่เหล็กจะดูดไม่ติดนะครับ เนี่ยดูดไม่ติดเลยนะครับ ทั้งตัวเลย ยกเว้นตรงตัวน็อตตรง safe นะครับ ตรงตัว safe เนี่ยที่เป็นเหล็กเนาะ น็อตมันเป็นเหล็กนะครับ ตัวนกนะครับ นกก็เป็นโลหะนะครับ ตัวเฟรมด้านล่างนะครับ ทั้งตัวเลย นะครับ เนี่ย ทั้งตัวของ DesertEagle เลยนะ ไกเกยเฟรมล่างทั้งหมดนะครับ เฟรมบนเฟรมล่างสรุปเลยนะครับ เป็นโลหะนะครับ ไม่ใช่เหล็ก ตัวสีเงินบ้างก็เหมือนกันนะครับ เฟรมเป็นโลหะ อันนี้เป็น custom นะครับ เป็นประกับไม้ยิงลาย War Ox นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ใช่เหล็กนะ เป็นไม้นะครับ เป็นไม้ เออ จะบอกทำไมเนี่ย มันก็เห็นอยู่แล้วว่าเป็นไม้ ก็สำหรับภายนอกก็ประมาณนี้เนาะ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะดูภายในของเจ้าตัว DesertEagle ทั้งสองตัวกัน โอเค เราก็ได้เลื่อนกล้องมาให้คุณผู้ชมเห็นชัดๆนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดประกอบเจ้าตัวนี้กัน ทีนี้วิธีการถอดเจ้าตัว DesertEagle นะครับ ตรงนี้คุณจะเห็นปุ่มอยู่ ปุ่มตัวนี้นะครับ ให้คุณกดนะครับ จากนั้นมันจะมีตัวนี้นะครับ เป็นตัวคัน ผมไม่แน่ใจว่าเรียกเรียกอะไรอ่ะ เหมือนคันถอดนะครับ ให้ดันไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับ จากนั้น ก็ดึงสไลด์ออกได้เลย นี่ แล้วก็เราสามารถที่จะแยกชิ้นนี้ออกมาได้แบบนี้ด้วย นะครับ ก็จะกลายเป็น สาม ชิ้นแบบนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาทดสอบนะครับ เพื่อเราจะเจอ part ที่เป็นเหล็กของมันบ้างว่าชุดลำกล้องแล้วกัน อ่ะ อย่างที่บอกนะครับ ตัวเฟรมเป็นโลหะทั้งหมดนะครับ เป็นโลหะหมดเลย ทีนี้มาดูตัวสไลด์นะครับ สไลด์อย่างที่บอกนะครับ เป็นอ่า เป็นโลหะนะครับ เป็นโลหะ พวกแต่ว่าพวกน็อตยึดน็อตล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ น็อตล็อกด้านหลังเนี่ยโอเค อันเนี้ยเป็น เป็นเหล็ก นี้ด้านใน อ่ะ ด้านในประมาณนี้นะครับ ไม่มีเหล็กแล้วนะ part เหล็กหมดแล้ว นะครับ ไม่มีละ นี้มาดูสปริงด้านหน้านะครับ สปริงด้านหน้าตรงนี้นะครับ แกน แกนตรงนี้ทั้งแกนเลยนะครับ เป็นเหล็ก นี่ เหล็กดูดหนักๆเลย ชุดล่าง อ่า เฟรมล่างนะครับ อ่ะตัวน็อตล็อกนะครับน็อตล็อกเป็นนี่ตัวน็อตตัวนี้นะครับเป็นเป็นเหล็กนะครับแต่ frame นะครับตัว frame เป็นโลหะหมดเลยนะครับเป็นโลหะหมดเลย ประมาณนี้นะครับสำหรับ DesertEagle เนาะแต่ตัวสีทองอาจจะไม่ได้ถอดให้ดูนะครับเพราะยังไงภายในมันเหมือนกันอยู่แล้วเนาะเพราะว่าปืนสองกระบอกเนี่ยมันมาจากที่เดียวกันนะครับ base เดียวกันเพราะฉะนั้นภายในเหมือนกันแน่นอนโอเคหลังจากที่เรารื้อมาดูวัสดุเรียบร้อยนะครับต่อไปเราจะทำการประกอบเจ้าตัว DesertEagle เข้าสู่สภาพเดิมเนาะเริ่มแรกนะครับให้เอาตัวลำกล้องนะครับกับสไลด์ต่อเข้าด้วยกันแบบนี้ก่อน นะฮะจากนั้น ให้เล็งนะครับตัว frame ล่างนะครับมันจะมีแง่งตรงนี้อยู่นะครับเป็นตัว curve อยู่ แล้วก็ตรงสไลด์นะครับมันจะมีช่องนะครับช่องด้านหลังตรงนี้นะครับเล็งให้มันเข้ากัน นะครับ อ่าแบบนี้แล้วก็ใส่ไว้ในลักษณะประมาณนี้ก่อนนะฮะจากนั้นเราก็ตามด้วยเอาสปริงนะครับวางไว้แบบนี้ จากนั้นก็ค่อยๆเลื่อนเข้าไปครับ อ่า จากนั้นนะครับให้เราถอยสไลด์มาให้สุดนะครับถอยสไลด์มาให้สุดเลยแล้วก็เอาเจ้าตัวนี้นะครับพับกลับที่เดิม แค่นี้ก็จะเป็นการล็อก DesertEagle แล้ว นะครับมันก็จะไม่หลุดแล้วอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการถอดและประกอบคืนอ่ะจบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการถอดประกอบแล้วก็แยกชิ้นส่วนแบบพอสังเขปนะฮะถ้าผมอธิบายไม่ดียังไงก็ขอโทษด้วยนะครับปืนนี้ผมก็เพิ่งจะได้จับมานี่นี่เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับที่ได้จับ DesertEagle แบบ airsoft นะครับของจริงก็ไม่เคยเหมือนกันนะครับถือว่าเป็นประสบการณ์เนาะสำหรับใครที่จะไต่ไปเล่นปืนจริงนะครับเพราะว่าโครงสร้างแล้วก็ระบบกลไกของ airsoft เนี่ยนะครับโดยเฉพาะ GBB เนี่ยนะครับมีความคล้ายคลึงกับปืนจริงอยู่แล้วนะครับถ้าเราสามารถที่จะถอดประกอบปืน airsoft ได้นะครับปืนจริงก็ทำได้เหมือนกันนะครับเพราะลักษณะมันจะคล้ายกันมากๆนะฮะอ่ะลำดับต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบเจ้า DesertEagle ทั้งสองตัวนะครับว่าแรงถีบแรง recoil feeling การยิงเสียงเป็นยังไงนะครับเราจะได้เห็นได้ครบเลยนะครับในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมให้คุณดูแม็กของ DesertEagle ก่อนนะครับแม็ก DesertEagle ก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเป็นของจริงเนี่ยจะบรรจุได้น่าจะไม่เกินเจ็ดนัดนะเจ็ดบวกหนึ่งนะครับถ้าเป็นแมกกาซีนจริงของปืนจริงนะแต่ถ้าของ airsoft เนี่ยนะครับตามสเปคเนี่ยบอกว่าบรรจุได้ยี่สิบเอ็ดแล้วก็บวกหนึ่งนัดในรังเพลิงนะครับหมายความว่ายังไงนะครับหมายความว่าแม็กเนี้ยนะครับยัดได้เต็มๆเลยแบบเต็มความจุเลยคือยี่สิบเอ็ดนัดนะฮะแล้วก็ถ้ามีลูกกระสุนอยู่ในรังเพลิงอยู่แล้วเนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นยี่สิบสองนะประมาณนี้ตัวนี้นะครับไม่ใช่เหล็กนะครับแมกกาซีนไม่ใช่เหล็กเนาะเป็นแมกกาซีนโลหะนะครับมีน้ำหนักที่เอาเรื่องอยู่นะผมคิดว่าน้ำหนักมันเยอะอยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะฮะ โอเคนะครับ ต่อจากนี้นะครับเราจะบรรจุกระสุนแล้วก็เติมแก๊สให้กับแมกกาซีนกันเลยอ่ะตัวบรรจุกระสุนนะครับเหมือนเดิมเนาะผมยังใช้เป็นผลิตภัณฑ์เดิมนะครับเป็น auto loader ของตัว Ultra Force นะครับตัวนี้ผมขายอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับมี สี่ หัวสามารถใช้กับปืนได้ทุกประเภทเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น GBB เอ จี ใช้ได้หมดนะครับใช้หัวนี้ในการอ่าในการเติมนะฮะเราก็ทำการใส่เข้าไปจากนั้นนะครับเอาแมกกาซีนมาแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลย เรียบร้อย นะครับนี่ก็คือเต็มความจุเลยจากนั้นนะครับเราก็จะเติมแก๊สเข้าไปนะครับแก๊สใช้เป็นตัว Ultra Force นะครับ สิบสอง เค จี เป็นแก๊สแรงแก๊สนะครับขายอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ บาทเท่านั้นนะครับซื้อห้ากระป๋องขึ้นไปนะครับเหลือเพียงแค่กระป๋องละสองร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับ อ่ะเติมกระสุนเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะบรรจุกระสุนให้ปืนทั้งสองกระบอกนะครับแล้วผมก็เอาเป้าไปตั้งข้างหน้าแล้วนะอาจจะไม่ได้ทดสอบเรื่องของกลุ่มกระสุนให้ดูนะครับอันนี้จะให้เห็นแค่ feeling การยิงเฉยๆเริ่มจากแค่กระบอกเดียวก่อนนะครับผมจะยิง Desert ทองห้านัดแล้วก็ตัว Desert อ่าตัวสีเงินห้านัดนะครับแล้วจากนั้นผมจะยิงเป็นปืนคู่ให้คุณผู้ชมดูอ่ะมาเริ่มที่ DesertEagle ทองกันก่อนเลย ตอนนี้ปืนอ่ายังไม่พร้อมยิงนะครับขึ้น safe อยู่เพื่อความปลอดภัยนะครับนี่ไกลลั่นไม่ได้แต่ถ้าพร้อมยิงแล้วนะครับเปิดโหมดนะครับตรงนี้จะขึ้นเป็นสีแดงอันนี้คือพร้อมยิงนะครับเพื่อความปลอดภัยก็เอาไว้ก่อน นะครับตอนนี้ขึ้นลำก่อน นะครับ อ่าเรียบร้อยปืนพร้อมนะครับปลด safe หนึ่งสองสาม มาดูสีเงินกันบ้าง ปลด safe เป็นไงครับเสียงค่อนข้างที่จะแน่นเลยนะครับทั้งสองกระบอกทำงาน work ปกตินะอันนี้คือปืนค่อนข้างเก่าแล้วนะครับก็ยังสามารถทำงานได้ดีเหมือนเดิมนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาจัดคู่เลยนะครับยิงเป็นปืนคู่เลยรัวแบบพายุนะครับหมดแมกกาซีนเลย เอาละพร้อมนะครับหนึ่งสองสาม วู้ฮู้เสียงสนั่นมากขออีกหน่อย เรียบร้อยหมดแล้วนะครับสองกระบอก Empty Magazine แอคนิดนึง โอ้โหหูวิ่งเลยวิ่งเลย ต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องของของแต่งบ้างนะครับอาจจะได้เห็นว่ามีอ่า DesertEagle สีเงินนะครับที่มีอ่าลาน Picatinny บนล่างมาให้ให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันสามารถที่จะแต่งได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับเดี๋ยวผมจะลองแต่งให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าหน้าตาแต่งแล้วจะออกมาเป็นประมาณไหน อ่ะนี่ครับนี่คือปืน Final Look นะครับหลังจากที่เรา แต่งเรียบร้อยนะครับ นี่ไฟฉายด้านล่างนะครับ เวลากดใช้งานง่ายๆครับ เวลาเราประคองปืนนะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเราก็เอื้อมมือนึงครับมากดปึ๊บนี่ก็จะได้เป็นเลเซอร์เขียวนะครับกดด้านขวานะครับได้เป็นไฟฉายเนาะแสงเนี่ยนะครับโอสามารถที่จะทนทานได้แบบเขาเรียกอะไรอะสีเขียวอะแสงเขียวมันไม่โดนกลบด้วยแสงสว่างนะครับ ก็เรียกได้ว่าคุณภาพสูงเลยนะครับ ในส่วนของตัว dot นะครับก็นี่เลยจุดแดง ซึ่งสามารถใช้งานร่วมกับตัว เลเซอร์เขียวได้ได้ดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะ อันนี้นะครับเป็นแสงของตัว dot นะครับ อันนี้เป็นแสงของเลเซอร์เนาะซึ่งสามารถที่จะเนี่ยใช้งานร่วมกันได้แบบง่ายๆเลยนะครับเลเซอร์ dot เนี่ย dot เลเซอร์ dot เลเซอร์ <laughs> อ่าประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ Final Look เนาะแบบล้ำๆของเจ้าตัว Desert Eagle นะครับ โอเค บรรจุลูกเรียบร้อยนะครับ เปิดแค่เลเซอร์นะครับ เพื่อจะได้ไม่บังลักษณะความเท่ของเจ้าตัวปืนนะครับ เริ่มเลยนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจไฟฉายกระดอทนะครับ ก็สามารถที่จะสอบถามร้าน Warox ได้เลยนะครับ อ่ะโอเค หลังจากที่เราได้ดูการยิงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปนะครับ แล้วก็ให้คะแนนเจ้าตัว DesertEagle ทั้ง สอง ตัวนี้นะครับ อ่ะ มาเริ่มที่ข้อดีก่อนนะครับ ตัวปืนเนาะอย่างที่บอกนะครับทำจากโลหะเนาะเป็นส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นสไลด์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเฟรมนะครับ อุปกรณ์ด้านในทั้งหมดนะครับแทบจะเป็นโลหะหมดนะครับ มีบางส่วนที่เป็นเหล็กก็พวกน็อตอะไรอย่างนี้ คือปืนเนี่ยนะครับอิงมาจากสเกลหนึ่งต่อหนึ่งของตัว DesertEagle เลย แต่น้ำหนักเนี่ยบอกได้เลยว่าอาจจะห่างไกลกับของจริงนะครับ แต่ยังหนักอยู่นะครับ ยังมีน้ำหนักที่มากกว่าปืนพกทั่วๆไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโมเดล Glock หรือ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง อะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็ยังหนักกว่า ซึ่งสำหรับใครที่เป็นคนชอบปืนทรงโตๆนะครับ เป็นคนชอบปืนใหญ่ๆ ตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ ถ้ามือใหญ่ๆอ่ะโอเคนะครับสำหรับผู้ชายมือใหญ่โอเคเลยเนาะแต่ถ้าใครมือเล็กๆนะครับ มือเล็กๆ มือผู้หญิงอะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันจะจับแล้วรู้สึกไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่ ในส่วนของ recoil นะครับ ยิงดี ยิงแน่น แล้วก็ถอดประกอบง่าย ซึ่งตอนนี้ที่ผมลองยิงมานะครับ ตัวปืนนี้มีความนานแอบนานอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเป็นปืนที่นานและยิงมาเยอะนะครับ ก็จะมีปัญหาเดียวกันหมดก็คือเรื่องของสไลด์ไม่ค้างนะครับ แต่เจ้าตัวนี้นะครับ เท่าที่ยิงมาตั้งแต่ยืมมาเนี่ยนะครับ ตัวนี้สไลด์ยังค้างอยู่ปกติ ไม่รู้ว่าเพราะทำกับ Cybergun หรือเปล่านะครับ ปืนมันเลยดูอ่าดูทนกว่า WE ทำนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจ ในส่วนของข้อเสียนะครับ ตอนนี้ผมยังยังไม่เจอกับตัวแล้วกันนะครับ ใช้คำว่ายังไม่เจอกับตัว เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ไม่เจอแบบเออปัญหายิงติดขัดหรือว่ามีชิ้นส่วนไหนหลุดหรืออ่าหลุดง่ายหรืออะไรอย่างนี้นะครับ เอาเป็นว่า รวมๆภาพรวมนะครับมันดีสำหรับผมคือมันดีทุกอย่างอ่ะมันดีอาจจะดีกว่าของมารุอิด้วยนะครับเพราะว่ามารุอิเนี่ยเป็นสไลด์พลาสติกเนาะตามกฎหมายบ้านเขานะครับแต่ตัวของ WE เป็นโลหะนะครับในส่วนของราคาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าใครแพงกว่านะครับแต่เจ้าตัว DesertEagle ของ WE X Cybergun เนี่ยนะครับจะอยู่ประมาณราวๆ ห้าพัน นะครับประมาณ ห้าพัน ก็ครึ่งหมื่นอ่ะซึ่งถามว่าแพงไหมก็แพงอยู่นะสำหรับผมก็ถือว่าแพงอยู่แต่บางคนเห็นไปเล่นของมารุอิอย่างเงี้ยนะครับราคาแบบ หกเจ็ด พันก็ก็เล่นได้นะสำหรับผมก็ถือว่ากลางๆแล้วกันนะครับไม่ถือว่าแพงไม่ถือว่าถูกจนเกินไปนะครับด้วยงานและคุณภาพการประกอบในราคาค่าตัว ห้าพัน บาทเนี่ยสำหรับผมก็คุ้มค่ารวมๆนะครับถ้าจะให้คะแนนเจ้าสองกระบอกนี้นะครับผมให้อยู่ที่ห้าดาวเต็มเลยนะครับห้าดาวเต็มไม่หักนะฮะอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวเลยถ้าใครเห็นต่างก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับเผื่อได้เจอแบบเขาเรียกอะไรนะปัญหาบางตัวที่ผมแบบไม่เจอกับตัวอะไรเงี้ยถ้าคุณเจอไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับแต่ส่วนตัวยังไม่เจออะไรก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ DesertEagle ก็ต้องขอบคุณร้าน Warox มากนะครับที่ให้ยืมเจ้าตัว DesertEagle ทั้งสองกระบอกมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในวันนี้ในส่วนของกระสุน bbgun นะครับแล้วก็เจ้าตัวแก๊สนะครับแล้วก็เจ้าตัว autoloader อันนี้ทาง วอร์ซอฟกันมีจำหน่ายนะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามในเพจได้เลยนะครับของมีพร้อมจัดส่งให้สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับคลิปหน้านะครับอาจจะเป็นคลิปพาทัวร์บ้านก็ได้นะครับถ้ามันครบพัน sub แล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับแล้วก็ support ช่องเรามาจนถึงวันนี้ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ